แม่บอกว่าโกหกแล้วบาป
อิฟทำไมทำหกเลอะเทอะไม่ใช่แม่หนูหนูไม่ได้ทำหนูสาบานเลย
ถ้าเธอไม่ได้ทำแล้วผีที่ไหนมันจะทำ
ใช่เลยแม่ผีแน่นอน
คิดว่าแม่จะเชื่อเหรอ วันหลังอย่ามาโกหกกับแม่อีกนะ จริงๆแล้วห้ามโกหกกับใครเลย โกหกเป็นบาปรู้ป่ะ
ขอขอโทษค่ะแม่
The next day.
ค่ะ
อีฟอีฟพ่อขอคุยกับแม่แป๊บนึงได้ไหม
แป๊บนึงนะคะพ่อ
วันนี้แบบไหนดีจ๊ะ
แม่ พ่อจะคุยด้วยอะ
อีฟบอกพ่อว่าแม่หลับอยู่
เอ่อพ่อคะ แม่บอกว่าแม่หลับอยู่ ไม่ แม่เล่นมวยปล้ำกับลุงอยู่ในห้องพ่อค่ะ
ว่าไงนะ
ลุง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 อ้าวลูกทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ก็ ก็โกหกเป็นบาปไม่ใช่เหรอแม่
โกหกเป็นบาปรู้ป่ะ